นราช ช่างทำการหล่อถึงสามครั้งก็ไม่สามารถหล่อขึ้นเป็นองค์พระได้ พระศรีธรรมไตรปิฎกจึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงบุญบารมีของพระองค์ที่ได้บำเพ็ญมาแต่กาลก่อน จึงร้อนถึงพระอินทร์ที่ทราบเรื่อง จึงจำแลงกายมาเป็นตาชีปะขาวมาช่วยหล่อจนสำเร็จ จนองค์พระสวยสดงดงาม ราวกับเทพยดาเนรมิตขึ้นมา ฉะนั้นพระพุทธชินราชจึงมีฐานะที่สูงกว่าพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา ด้วยคติที่เชื่อว่าเทวดามาสร้างให้ พระพุทธชินราชนี้ กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาเคยมากราบนมัสการหลายรัชสมัย อย่างเช่น สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ด้วยพุทธานุภาพของพระพุทธชินราช พระพุทธชิน